เช็คกันเลย ตุลาคมนี้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันไหนเงินเข้า ค่าอะไรบ้าง วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา จากร้านธงฟ้าประชารัฐ 200 บาท ถึง 300 บาทต่อเดือน ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ แบ่งเป็นรถเมล์ รถไฟฟ้า 500 บาท รถบขส. 500 บาท และรถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือน วันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ค่าน้ำ 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ค่าไฟฟ้า 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว รับเงินส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้ม รับเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อเดือน สำหรับร้านค้า หาบเร่ แผงลอยอาหาร ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 18,189 ราย จ่ายเต็มราคาก่อน เดี๋ยวกรมบัญชีกลางโอนเงินคืนให้ตามหลัง ณัฐพงษ์ ปัญยศ ผู้สื่อข่าว Chiangmai News รายงาน